สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์หุ้น EA หรือบมจ.พลังงานบริสุทธิ์กันนะครับ ข้อมูลล่าสุดที่เรามีนี่ชี้ไปในทางที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ คือจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเลยนะ ทั้งบทวิเคราะห์ ความเห็นในตลาดข่าวต่าง ๆ เนี่ย มันสะท้อนภาพเดียวกัน คือมีแรงกดดันหนัก ๆ เลยต่อราคาหุ้น แล้วก็นักลงทุนก็กังวลกันเยอะ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือจะมาสกัดกันให้ชัด ๆ ครับว่า ปัจจัยหลัก ๆ มันคืออะไรกันแน่ นักวิเคราะห์เขามองยังไง สัญญาณเทคนิคล่ะ บอกอะไรบ้าง และมีประเด็นไหนที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ เพื่อให้เห็นภาพรวมจริง ๆ นะครับว่า EA ตอนนี้เจอกับอะไรอยู่ เอาละครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ราคาหุ้น EA ที่ปรับตัวลงแรงมากเนี่ย ที่เราได้ยินหนาหูเลยก็คือเรื่องการขอเลื่อนจ่ายคืนหุ้นกู้ใช่ไหมครับ แต่ทำไมตลาดถึงตอบสนองรุนแรงขนาดนี้ล่ะครับ คือคำชี้แจงของบริษัทนี้เหมือนจะยังไม่พอเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ คือจุดศูนย์กลางความกังวลตอนนี้อยู่ที่เรื่องหุ้นกู้เนี่ยแหละค่ะ การที่เขาออกมาขอเลื่อนจ่ายคืนนะคะ หลายรุ่นเนี่ยนะ พร้อมๆกัน มันไปกระทบความเชื่อมั่นเรื่องสภาพคล่องของบริษัทแบบเต็มๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าบริษัทจะพยายามอธิบายว่าเป็นผลจากปัจจัยภายนอกอะไรก็แล้วแต่ แต่ในมุมมองตลาดนะคะ มันเหมือนเป็นสัญญาณเสี่ยงเรื่องการบริหารหนี้สินไปแล้ว แล้วที่น่าสนใจมากๆนะคะ คือถ้าไปดูผลสำรวจความเห็นนักวิเคราะห์ หรือที่เรียกว่า IAA Consensus นะคะ โห ส่วนใหญ่เลยนะ พร้อมใจกันแนะนำขายแล้วก็ให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่ ต่ำกว่าราคาตอนนี้ไปพอสมควรเลย
โอ้ ครับครับ
ค่ะ มันชัดเลยว่าปัญหาหนี้สินระยะสั้นตอนนี้ มันกลบเรื่องดีๆ ที่เคยเป็นจุดขายไปหมดเลย ทั้งเรื่องพลังงานหมุนเวียน หรือธุรกิจรถ EV นะคะ บอกว่าเรื่องพื้นฐานระยะยาวที่เคยวาดฝันไว้ตอนนี้เหมือนถูกพักไว้ก่อนเลยค่ะ ภาพมันต่างจากเดิมไปเยอะ
โอ้โหฟังดูแล้วก็น่ากังวลจริง ๆ นะครับ แล้วนอกจากเรื่องพื้นฐานเรื่องความเชื่อมั่นที่ว่าแย่แล้วเนี่ย ถ้าเราหันมาดูที่ตัวกราฟราคาเอง สัญญาณทางเทคนิคมันตอกย้ำภาพนี้ด้วยไหมครับ ตอนนี้มันบอกอะไรเราบ้าง
ใช่ค่ะ ในเชิงเทคนิคต้องบอกว่าภาพมันไปในทางเดียวกันชัดเจนเลยค่ะ คือเป็นแนวโน้มขาลงหรือ downtrend แบบเต็มตัวเลย ราคาหุ้นตอนนี้เคลื่อนไหวอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสำคัญสำคัญทุกเส้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะกลาง 50 วัน หรือยาวๆ 200 วัน
ครับ
และพวกเครื่องมือชี้วัดทางเทคนิคอื่นๆ อย่าง MACD หรือ RSI ที่เราใช้ดูกันบ่อยๆ นะคะ ก็ยังส่งสัญญาณในเชิงลบอยู่เหมือนกัน ถ้าถามถึงแนวโน้มระยะสั้นมากๆ แบบวันสองวันนี้ ก็คงต้องบอกว่ายังมีความผันผวนสูงค่ะ อาจจะแกว่งในแดนลบ หรือ แกว่งตัวแบบรอข่าวสำคัญนะคะ
อ๋อ แสดงว่าทุกสายตาตอนนี้คือจับจ้องไปที่ ผลการประชุมผู้ถือหุ้นกู้เป็นหลักเลยใช่ไหมครับ แต่สมมุติว่านะครับ สมมุติว่าเขาเจรจาขอเลื่อนได้สำเร็จจริง ๆ เนี่ย มันจะเป็นจุดเปลี่ยนได้ไหมครับ หรือเป็นแค่การซื้อเวลายืดปัญหาออกไป มันจะกู้ความเชื่อมั่นกลับมาได้จริงเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือถ้าเจรจาสำเร็จทุกรุ่นจริง ๆ นะคะ มันก็คงช่วยลดแรงกดดันเฉพาะหน้าไปได้เยอะเลย อาจจะทำให้ราคาหุ้นมี rebound ฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างในระยะสั้นๆ
ครับ
แต่ก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจริง ๆ นั่นแหละค่ะ ความเชื่อมั่นแบบเต็มร้อยคงยังไม่กลับมาง่าย ๆ แต่กลับกันนะคะ
อืม
ถ้าผลออกมาตรงข้ามคือเจรจาไม่สำเร็จเนี่ย อันนี้น่าเป็นห่วงมากค่ะ ผลกระทบเชิงลบนี่จะรุนแรงแล้วก็คาดเดายากเลย
ครับผม
นอกจากเรื่องหุ้นกู้นี้แล้วนะคะ ก็ยังมีปัจจัยอื่นที่ต้องดูควบคู่กันไปด้วยค่ะ เช่น ผลประกอบการในไตรมาสถัดไป อันนี้ก็สำคัญเพื่อจะดูว่าธุรกิจหลักจริง ๆ ของเขายังไปได้ดีอยู่ไหม แล้วก็เรื่องการฟื้นตัวของความเชื่อมั่นนักลงทุนโดยรวม แล้วก็แน่นอนค่ะ สภาพตลาดหุ้นโดยรวม หรือบรรยากาศตลาดเองก็มีผลเหมือนกัน
เข้าใจเลยครับ พอเห็นภาพรวมที่มันซับซ้อนแล้วก็มีความเสี่ยงหลายด้านแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยครับ คนที่สนใจหุ้น EA อยู่ตอนนี้ควรมองภาพรวมแล้วก็วางมุมมองการลงทุนยังไงดีครับ
ค่ะคำถามนี้สำคัญมากนะคะสำหรับนักลงทุนที่มองระยะยาวหน่อยเนี่ย ตอนเนี้ยเหมือนยืนอยู่บนทางแยกเลยค่ะ ต้องชั่งน้ำหนักดีๆ ระหว่างความเสี่ยงที่สูงมากๆ จากปัญหาการเงินความไม่แน่นอนต่างๆ กับโอกาสนะคะ ถ้าหากว่าบริษัทสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้จริง ๆ แล้วธุรกิจพลังงานสะอาดกับ EV กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง คือราคาหุ้นตอนนี้อาจจะดูเหมือนต่ำน่าสนใจ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมากจริงๆ
ครับ
ส่วนนักลงทุนระยะสั้นหรือสายเก็งกำไร อันนี้ต้องยอมรับเลยค่ะว่า นี่คือหุ้นที่มีความผันผวนสูงมากๆ แบบสุดๆเลย เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การจะเข้าลงทุนช่วงนี้คือต้องติดตามข่าวสารแบบใกล้ชิดจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ต้องมีวินัยในการบริหารความเสี่ยงที่เข้มงวดมากๆเลยค่ะ
ชัดเจนมากครับ สรุปจากการเจาะลึกวันนี้ก็คือ EA กำลังเผชิญมรสุมลูกใหญ่จริง ๆ นะครับ จากประเด็นหุ้นกู้ที่มันกัดกร่อนความเชื่อมั่นไปเยอะมากทำให้ภาพข้างหน้าตอนนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าชวนคิดต่อนะคะ คือ แม้ว่าตอนนี้เรื่องการเงินเรื่องหนี้สินมันจะบดบังภาพอื่น ๆ ไปหมด แต่คำถามสำคัญในระยะยาวอาจจะไม่ใช่แค่ว่าถ้า EA แก้ปัญหานี้ได้แล้ว ศักยภาพเดิมๆจะกลับมาไหม แต่คือหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่อาจจะต้องใช้เวลาใช้ทรัพยากรไปเยอะกับการแก้ปัญหาหนี้ พวกเขาจะยังสามารถรักษาความสามารถในการแข่งขันในสมรภูมิพลังงานสะอาด และยานยนต์ไฟฟ้าที่มันดุเดือดขึ้นทุกวัน แล้วก็มีคู่แข่งที่วิ่งนำไปข้างหน้าตลอดเวลา ได้อยู่หรือเปล่า อันนี้คือความท้าทายที่แท้จริงที่เราต้องติดตามกันต่อไป